กราบสวัสดีแล้วก็สบายดี FC ฝั่งไทยก็ฝั่งลาวด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในสวนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้แต่เช้าๆ นะ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้น เพราะว่าวันนี้เราก็ขึ้นแต่เช้าๆ หน่อยนะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานนี้ฝนมันตกตอนเย็น เราก็ทำงานไม่ได้เต็มที่เมื่อวานนี้ เพราะว่าฝนตกประมาณสัก 5 โมงเย็น แต่วันนี้เราจำเป็นต้องขึ้นแต่เช้า เพราะว่างานเรายังไม่เดิน มันไม่เดินนะครับ เพราะว่าฝนมันตกทุกวันทุกวัน ถ้าไม่ได้ทำตอนเช้านี่คือเรียบเลยนะ เพราะว่าตอนเย็นส่วนมากฝนจะตก ทำให้งานเราไม่เดินนะ ถึงต้นจะเปียกแต่เช้าก็ขึ้น เราจะมาตีดอกนะวันนี้นะ เพราะว่าดอกมันออกรุ่นหลัง มันออกตามโค้ที่ว่ามันหลุดนี่ เห็นไหม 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 ออกมาเยอะ เพราะว่าดอกหางแง้หานั้นมันโล้ง แล้วก็ทำให้ตาดอกมันออกที่ไอ้ขัวนี่ วันนี้เราก็จะพามาดูนะ เหมือนต้นนี้ก็ ลูกมันก็ใช้ได้อยู่ แต่ไม่มีทางเลือก บางต้นก็ไม่มี บางต้นก็หมด เกือบหมดนั่นแหละ แต่เหมือนต้นนี้ก็โอเค ใช้ได้อยู่ลูก แต่ว่ามันติดอยู่ข้างบน มันไม่มีทางเลือก ก็จำเป็นต้องไว้ เพราะว่าถึงเวลามาแล้ว ถึงฤดูมาแล้ว ถ้าจะเอารุ่นหลังก็ได้อยู่ แต่ว่ามันล่าช้าเกินไป เพราะว่าระยะนี้มันก็นับจากนี้ไปฝนมันก็เริ่มทยอยตกทุกวันนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนของภาคใต้นะ นครศรีภาคใต้นี่ฝนเริ่มจะมา แต่ภาคอีสานมันก็เริ่มผ่อนคลายไปแล้วแหละ แต่ภาคใต้นี่เริ่มถึงนู่นแหละ กุมภานู่นแหละ ต้นนี้ก็ไม่มีทางเลือก พามาดูอีกต้นนะ ไม่ใช่ว่ามีทุกต้น ต้นนี้ก็ใช้ได้อยู่ พอมีกำลังใจบ้าง ถ้าขึ้นต้นที่ว่าไม่มีลูก เหมือนจะร้องไห้จริงๆ นะครับ เพราะว่ามันเห็นแล้วมันพูดอะไรไม่ออก เพราะว่าช่วงนั้นมันก็ดอกเยอะ แต่เวลาดอกมันบานแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันไม่ติด แล้วก็ตัดจิตใจจำเป็น เพราะว่ามันธรรมชาติ ทำไม่ถูก ยังไงก็เอาที่เอาได้นะ ไม่ใช่ว่าเอาไม่ได้ก็ข่มเอา ไม่ได้รุ่นนี้ก็เอารุ่นนั้นไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ยากอีกต่อไป นี่ขึ้นมาแล้วนี่ เดี๋ยวจะพาดูนี่ ดอกนี่ เห็นไหมนี่ ดอกที่มันออกรุ่นหลัง เราไม่เอานี่ เป็นตีนหนูอยู่นี่ เราเอาตัวรุ่นลูกนี่ เห็นไหม มันออกรุ่นหลังเยอะ ถ้าจะไว้ก็ได้ ดอกก็สวยอยู่นะ มื้อนี้อากาศแจ่มใสดีนะแต่เช้า แต่ว่าไม่รู้ตอนเย็นมันก็จะตกอีกไหม เอาแค่นี้นะ FC ทุกๆ ท่านนะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เป็น